เดี๋ยววันนี้จะเป็นการบรรยายนะครับ เป็นหลักสูตรเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินทางปัญญานะครับ แล้วก็ เรื่อง การว่ามีเวิร์กช็อปการจดทะเบียนนะครับ จดทะเบียนทรัพย์สินทางปัญญางานผู้ใดนะครับ ที่สามารถจดทรัพย์สินทางปัญญาได้นะครับ ก็จะ มีการเตรียมเอกสารนะครับ แล้วก็ให้ยื่นจด เรื่องทรัพย์สินทางปัญญานะครับ เอาความหมายก่อน ตอนนี้บางคนอาจจะโดนอะไรอ่ะโดนละเมิดบ้าง เราไปละเมิดเขาบ้าง ไปได้รับแรงบันดาลใจมาเรียก <laughs> คือไม่ได้ก๊อปปี้เขาเรียกว่า รับแรงบันดาลใจมาจากเขา บางทีรับมาเยอะเกินไปหน่อย เป๊ะเลยนะก็โดนเขาฟ้องนะครับ ก็อันนี้เรียนเพื่อฟังเพื่อ ให้ตัวเองไม่ได้ไปละเมิดคนอื่น และคนอื่นมาละเมิดเรา รู้จักการป้องกันตัวเองนะครับ อันนี้ขายกาแฟใช่ไหม อันนู้นสตาร์บังเหมือนไหม ไม่ค่อยเหมือนเนาะเอาเราจะมองไกลๆ แยกออกไหม เนี่ย โดน300,000นี่ไง มีข่าวนี่ตัดมาจากข่าวนะครับ ก็ เป็นข้อเท็จจริง ฟ้องจริงเนี่ยโดนไป300,000ไม่เหมือนนะ คล้าย แต่ทำให้เขาเรียกอะไรแบรนด์เขาเสียหายนะครับ เครื่องหมายการค้าจะใช้คำว่าได้รับแรงบันดาลใจจากไม่ได้นะ โดนนะ <laughs> ถ้างานออกแบบก็ได้รับแรงบันดาลใจจากโอเค ลิขสิทธิ์ได้รับแรงบันดาลใจจากการวาดรูปการปั้นอะไรโอเค พอได้ใช่ปะ แต่ถ้าเครื่องหมายการค้าไม่ได้นะครับ จะโดนฟ้องเลยแหละ
บางคนมองว่าทรัพย์ปัญญามันแค่เครื่องหมายการค้าอนุสแต่เนี่ยผมตัวเชื่อมโยงพี่ชัยรัตน์บอกมีประสบการณ์อะไรนะ โดนจับเรื่องลิขสิทธิ์ ของผมก็มีประสบการณ์คือใช้ไงผมใช้ตรงนู้นตรงนี้ ใช้แล้วมันเกิดประโยชน์ได้ ก็เลยมาพูดให้พวกคุณได้ฟังเป็นไอเดียว่าตัวนี้มันสามารถมีมูลค่าได้มากกว่าเป็นฉลากหรือเป็นตาสินค้าเท่านั้น เราไม่มีกำลังผลิตเยอะๆแต่เรามีความคิดในการผลิตสูตรใหม่ๆเราขายสูตรนี้ให้คนคนนี้เสร็จแล้วเราเอาไปพัฒนาสูตรใหม่ต่อได้ไหม เราทำขายต่ออีกได้ไหม เราหาลูกค้าใหม่ได้ไหม หรือว่าเราอยากผลิตเองวันหนึ่งเราพร้อมเรามีโรงงานแล้วเรามีเงินทุนแล้ว เราสามารถสร้างโรงงานเราทำเอง แต่เราไม่ย่ำอยู่กับที่เราคิดใหม่เราทำต่อได้ไหม เป็นเงินเป็นทองทั้งนั้นแต่ถ้ามันอยู่ในหัว เกิดมูลค่าไหม คือในหัวมันยังไงก็ไม่เกิดเพราะว่าเรารู้อยู่คนเดียวถ้าเราตายไป มันก็ไปกับตัวเรา แต่ถ้าเราเอาตัวนี้เปลี่ยนมาเป็นเอกสารยื่นให้กับกรม แค่เลขที่เรายื่นน่ะเลขที่คำขอตัวนั้นก็มีมูลค่าละ อย่างเงี้ยยังมีพี่บอกว่า จดในนู่นนี่นั่นถามว่าถ้าเราจด ในประเทศนู้นประเทศนี้แต่เราไม่มีกำลังในการผลิตเนี่ยสู้เราหา partner ประเทศนั้นๆน่ะที่เขาจะพร้อมที่ เขาจะลอกเลียนแบบหรือจะไปจดเนี่ยเราจดแล้วให้เขามาซื้อสิทธิ์เราแล้วไปขายแทนเป็นตัวแทนของเราไม่ดีกว่าหรอ ถามว่าในต่างประเทศกว่าเราจะไปบุกตลาดเขาได้เราต้องไปรู้วัฒนธรรมรู้ธรรมเนียมรู้ระเบียบภาษีแต่ถ้าคนในประเทศเขารู้แล้ว เขาพร้อมจะทำเขาพร้อมจะลอกเราอยู่แล้วพูดง่ายๆเขาพร้อมจะจดเพื่อจะลอก ถ้าเรารู้ก่อน ไปร่วมมือกัน ในเมื่อคุณพร้อมจะก๊อปปี้เราแสดงว่าคุณมีศักยภาพในการขาย ถ้าเราจดตรงนู้นแล้วคุณรับเป็นตัวแทนเราให้สิทธิ์คุณคนเดียวเลยคุณไปขายแล้วเราเอาเปอร์เซ็นต์จากคุณมาง่ายกว่าปะ ง่ายกว่าไหม เพราะในต่างประเทศเนี้ย บอกตรงถ้าเราจะไปบุกตลาดเขาได้หนึ่งภาษาคุณได้ยัง สองคุณมี โลจิสติกมีช่องทางจำหน่ายตรงไหนมั่ง สามระเบียบภาษีเขาล่ะ คุณไปขายดีขายดีวันหนึ่งโดนคุณไม่เสียภาษีเขาล่ะ แล้วอัตราภาษีเขากับภาษีบ้านเราเท่ากันไหมอ่ะ อันนี้เราต้องศึกษา แต่ถ้าเราพร้อมแล้วเราพร้อมหรือเราทำการบ้านมาดีเราแต่ถ้าอย่างนั้นเราจดให้มันเป็นของเราหรือจดอะไรแล้วเราอนุญาตให้เขาทำเป็นสัญญาเป็นรูปสัญญา กินเปอร์เซ็นต์ไป ไม่เหนื่อยไม่เจ็บตัว
นะครับว่าไลฟ์สดนี่คือการลงทุนที่ต่ำที่สุดแล้ว ก็คือแค่ใช้ความสามารถของคนมือถือเครื่องเดียวจบเลย เดี๋ยวแต่ละคนขึ้นมาตรงนี้จริง ๆ ก็คือเล่าสินค้าตัวเองให้เพื่อนฟัง แต่ถ้าเกิดใครมีความสามารถในการกึ่งไลฟ์สดได้ก็ซ้อม warm up เลย
ปัจจุบันนี้อยากให้ทุกคนน่ะมองบุคลิกและเอกลักษณ์และความเป็นไปได้ในตัวของตัวเองมองถึงสินค้าตัวเองแต่วันนี้ถ้าเพื่อนๆคิดว่าฉันอยากจะขายของบอกได้เลยว่าคนไม่น่าเชื่อถือเพราะเรายังไม่มีตัวตนบนโลกออนไลน์ตรงมุมนั้นนะครับทุกวันนี้ทุกคนทำได้แต่ทุกคนกลัว กลัวว่าจะไม่เหมือนคนนั้นกลัวจะไม่เหมือนคนนี้ฉันทำไม่ได้เพราะฉันไม่รู้คนนั้นคนนี้เป็นยังไง แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือหลังบ้านของตัวเองเวลาผู้คนถามแล้วตอบเขาเขารู้สึกว่าคนนี้น่าเชื่อถือ ผมเพิ่มสตอรี่อะไรก็ได้เพราะว่าคนเชื่อถือผมแล้วผมก็จะไปบวกตรงนั้นได้อันนี้ผมคิดว่าผมขายในแนวของผมนะแต่ผมจะมองว่าเขาทำยังไงเขามองหน้ากล้องยังไง เขาสร้างคอนเทนต์ยังไงเขาสร้างบุคลิกของเขายังไง อันนี้ครับมันคือสิ่งสำคัญไม่ใช่ทุกคนทำไม่ได้ ทุกคนทำได้แต่ทุกคนต้องทำลายกำแพงของตัวเองก่อน
ค่ะ สินค้าตัวนี้ก็จะเป็นสเปรย์ไล่ยุงและแมลงนะคะสำหรับสัตว์เลี้ยงพัฒนาขึ้นมาจนแบบว่าลงตัวแล้วก็ได้มาซึ่งขวดนี้ค่ะ ซึ่งก็คือ1ปราศจากสาร DEET ซึ่งเป็นสารส่วนใหญ่ที่ใช้ในสารไล่ยุงนะคะ แล้วก็ไม่มีแอลกอฮอล์คือตัวนี้สัตว์เลี้ยงถ้าในกรณีสูดดมหรือสัมผัสเนี่ยค่อนข้างปลอดภัย
ครับสวัสดีนะครับSP Mulberry นะครับออร์แกนิก 100%นะครับ ขึ้นมาใหม่เลยนะครับ เป็นน้ำมัลเบอรี่ 100%นะครับ
มันต้องเล่าดราม่าขึ้นนะคือตอนนี้บรรจุภัณฑ์มันจบตัวสินค้ามันก็จบราคามันก็จบคือเนื้อหาคุณก็ดีนะไม่ใช่ไม่ดีนะคุณเล่าแต่คุณเล่าแล้วมันดูราบลื่นเกินอ่ะ
เขาเข้าโรงพยาบาล ครับ
มันไม่วูบวาบคืออย่างช่วยคนแก่ให้มีงานทำชีวิตที่ดีขึ้นแล้วต้องเล่าว่าต้องใช้ขนาดไหนเหมือนในน้ำแค่นี้สกัดเลยแค่นี้อย่างเงี้ยนึกออกไหมเพื่อให้คนรู้สึกว่า55
ครับผม
บาทไม่แพง
ครับ
อันนี้คือนวัตกรรมใหม่ที่ทำเป็นแยมเนาะ
วันนี้เราก็จะมานำเสนอผลิตภัณฑ์นะครับ หรือว่าผลงานทางด้านศิลปะของผมในแนวทางของงานที่เป็นเบญจรงค์นะครับ ในรูปแบบใหม่ ในรูปแบบของขวดน้ำหอม ที่มาที่ไปของชิ้นงานนะครับทำไมต้องเป็นกวางหมอบนะครับ เพราะว่ากวางหมอบเป็นความ เชื่อทางด้าน ในวันนี้เรารากในเรื่องของวัฒนธรรม ศิลปะวัฒนธรรมเข้ามาฉะนั้นเมื่อเราอยู่ในส่วนของศิลปะวัฒนธรรม แล้วเราอยู่ในส่วนของทวารวดี ผมก็คิดว่าการที่รากฐานของทวารวดีมาจากกวางหมอบนะครับ ผมก็คิดว่าเอาอัตลักษณ์ของกวางหมอบนั้น มาผสมผสานในงานของผมนะครับผมเพื่อสร้างและเล่าเป็นเรื่องราวนะครับผมวันนี้ผมเสนอขาย ในราคาที่ ชิ้นละ 1,500 บาทนะครับผมวันนี้ไม่ได้มีแค่ขวดน้ำหอมหรือน้ำมนต์ที่เราเห็นนะครับผม งานของเรานั้น ยังนำไปประกอบหรือทำเป็นชิ้นงานใหม่ๆ อย่างเช่นอาจจะเป็นจี้ห้อยคอนะครับ หรือหัวแหวนนะครับผมขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่รับตามและรับชมวันนี้นะครับ ครับผมขอบคุณครับ
ได้ไหม อันนี้ไม่ดีที่สุดแต่ว่าอย่างน้อยก็เป็นคนในห้องเราเนี่ยเนาะแต่สังเกตไหมคุณแจ็ค เล่าเนี่ยมันทำให้มูลค่าสินค้าค่อนข้างดีขึ้นนะจริงๆถ้าผมเห็นในงานลักษณะนี้อาจจะเป็นหลักสิบหลักร้อยก็ได้แต่คุณแจ็คขายได้เป็นหลักพัน มันคือการเล่าอะ ว่าน้ำทองแท้นู่นนี่นั่นนั่นทั้งหมดคือของว่าขวานเล่า นะครับดังนั้นวันนี้อาจจะเล่าไม่ตื่นเต้นระทึกใจ เดี๋ยวรอบหน้าทำการอบรมเดี๋ยวเรากลับไปซ้อมอีกรอบหนึ่งก่อนแล้วจะอัดเทปให้นะครับทุกคนเลยนะครับสองคือมีภาพอินเสิร์ตเข้าไปให้ทั้งหมดคือการสร้างให้แบบน้ำไอ้ของที่คุณขายเนี่ยมันสร้างมูลค่าเพิ่มมากขึ้นเพราะอย่างคุณแจ๊คเมื่อกี้พูดเนี่ยพูดถึงตอนขวดน้ำหอมก็ไม่มียังไม่มีภาพให้เห็นใช่ไหมว่ามันสวยขนาดไหน